สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็พบกับเซลวออีกเช่นเคยเลิกงามยามดีนะครับวันที่ 19 กันยายน 2567 มีนัดส่งรถแทรกเตอร์คูโบต้าคันแรกนะครับ M6240suh ขนาด 62 แรงม้าคันนี้เป็นของคุณพี่วิลาวันนะครับผมอยู่ตำบลบ้านจีบอำเภอกูแก้วจังหวัดอุดรธานีนะครับคุณพี่วิลาวันก็ได้เลือกเป็น M62 ตัวรถใบมีดผานพวนแล้วก็โรตารี่นะครับเป็นชุดเทสหน้านะครับและคันที่ 2 คันนี้แทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น MU 4902 ขนาด 49 แรงม้าคันนี้เป็นของคุณพ่อนิคมนะครับอยู่บ้านหน้าแพงตำบลศรีบุญเรืองอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับสวยงามทั้ง 2 คันเลย ส่งมืออื่นนะครับวันที่ 19 กันยายน 2567 ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพี่วีระวันและคุณพ่อนิคมหลายๆเลยนะครับผมที่ไว้วางใจที่มาเลือกใส่บริการกับทางร้านคูโบต้าจักรเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำพูที่ให้เซวะดูแลโอเคเดี๋ยวไปส่งกันเลยนะครับ นะครับผมมาฮอดแล้วนะครับผมบ้านของคุณพี่วิราวันนะครับ บ้านจีดนะตำบลบ้านจีด อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีนะครับ M6240 SUH นะครับผมขนาด 62 แรงม้า นะครับตัวรถใบมีดผ่านพรวนแล้วก็โรตารี่นะครับ โรตารี่ลูกค้าเอาไว้ด้านหลังบ้าน นี่ครับโรตารี่ นะครับก็มีเพื่อนบ้านญาติพี่น้องนะครับผมมาร่วมยินดี กับคุณพี่วิราวันนะครับกับคุณพี่วรวิทย์โอ้วรวันนะครับ <laughs> นี่มากับช่างเจนะครับ ช่างเจ นะครับรับหน้าที่แนะนำส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ
เบิกลองมันนี่ถอดง่ายปะ
สวยงามเลยนะครับ M62 ก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดฮิตอีกคันหนึ่งเลยนะครับ ขับง่ายนะครับเป็นระบบ ไฮดรอลิกซัตเทิลเดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ โปรโมชั่นปีนี้นะครับเดือนนี้นะครับผมก็ ในส่วนของฟรีชุดบำรุงรักษาฟรี1ปีหรือว่า900ชั่วโมงสำหรับรุ่น M นะครับก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีซอยดาวอีก นะครับ คันนี้เซลว่าซอยไป 70,000 บาทนะครับ ช่วยไป 70,000 บาทลูกค้าดาวอยู่ที่ 35% ดาวอยู่ที่ 290,000 บาทช่วยดาวไป 70,000 บาทลูกค้าจ่ายรับรถอยู่ที่ 220,000 บาทนะครับ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกล่องน้ำมันเครื่องนะครับ
ค่างวดกะ ผ่อนอยู่7ปีนะครับปีละประมาณ 170,000 กว่าบาทนะครับ ถือว่าเป็นลูกค้าใหม่พร้อมนะครับลูกค้าใหม่
บางคนก็บ่เปลี่ยนเด้ ลูกค้าไปนำรถ
โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
แล้วก็บ่ควรให้รถ บ่ควรเปิดไฟรถไว้จนแบตหมดนะครับเพราะว่าไฟตานี่ เขาเปิดไว้ไฟหรี่เนี่ย นี่เป็นใน หม้อพักน้ำ หม้อพักน้ำมันอยู่ฝั่งพุ่นนะครับเดี๋ยวขยับมาทางนี้ก็ได้ นะครับ พวกฝุ่นมันก็ขี้ล้นเข้าไปนะครับเข้าไปได้
คือเขาเปลี่ยนเขาสามารถเปลี่ยนได้ปะ
นี่ครับมันสิหา แม่นครับหามันสิเลียนมาหาปั๊ม AC ตัวนี้นะครับมันนี่ เฮ็ดให้ตัวนี้ทำงานหนักแล้วบางเที่ยมันปั๊มตัวนี้พัง
หมุนลองสิได้บ่
แม่นครับมันสิมีโซ่
เราก็ไปซื้อน้ำร้านมาเปลี่ยนมันบ่
แม่นครับมีโซ่ขันกรองอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้เรา บ่ค่อยได้ซื้อง่ายดอกนะครับ
ปิดตัวนี้แล้วก็หมุนออกหมุนตัวนี้ออก
ครับฝุ่นนะครับสกปรกแต่ตัวนี้จะความสะอาดได้มาก
อันนี้จะ 57จังซี่ มันสิเข้าร่องมันได้กับอันนี้ได้จังซี่นะคันสิเอาใหญ่เลย พื้นที่ในการยกร่องมันเสียไปหลาย เขาบ่ต้องเหยียบคาดเลยเขาดึงเลยสบายต้องรอดจะน้อย
โอเคครับผมมื้อนี้ก็ได้มาส่งมอบรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น M6240 SUH นะครับผมขนาด 62 แรงม้าให้กับคุณพี่วรวรรณกับคุณพี่วิลาวันนะครับผมอยู่บ้านจีดตำบลบ้านจีดอำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีนะครับผมของเฮานี่เฮ็ดเกษตรทั้งด้านใดพี่คือได้เลือกใส่เจ้าตัวนี้พี่
ก็เห็ด มันเห็ดอ้อยนี่แหละครับ
เฮ็ดมันเฮ็ดอ้อยเฮ็ดหน้าเขาหลายพร้อมนะครับ
หน้าเขา
ก็ได้อยากได้ใส่ไงแต่ว่าจะออกแนวเบาอย่างน้อยนะครับรุ่นนี้ก็ตอบโจทย์เลยครับง่ายครับคล่องเดินหน้าถอยหลังบ่ต้องหยุดรถบ่ต้องเหยียบคาดนะครับผมเลือกงามย่ำดีนะครับผมวันที่ 19 กันยายน 2567 นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่วรวรรณกับคุณพี่วิลาวันหลายๆเด้อครับผมที่ไว้วางใจที่มาเลือกใส่บริการกับทางร้านคูโบต้าจากเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำภูเดี๋ยวผมขอนิ้วโป้สวยๆใส่กล่องนะพี่ เยี่ยมเลยครับ